สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูเจี๊ยบอีกแล้วเช่นเคยนะคะกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันหรือนะคะ อ่ะมาดูนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องภาษาพูดและภาษา เขียนนะคะภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะเป็นคำที่ใช้ เรียก ระดับของภาษานะคะภาษาพูดภาษาเขียนเนี่ยนะเป็นการใช้เรียกนะคะระดับของภาษา แต่ไม่ได้หมายความว่า จะต้องแปลตามตัวอักษรนะคะภาษาพูดที่ใช้สำหรับก็ไม่ได้ใช้สำหรับพูดอย่างเดียวและภาษาเขียนก็ไม่ได้ใช้สำหรับเขียนเพียงอย่างเดียวนะคะอ่ะมาดูความหมายของภาษาพูดกันบ้างนะคะภาษาพูดหมายถึง ภาษาระดับลำลอง หรือระดับที่ไม่เป็นทางการนะคะไม่เป็นทางการไม่ใช้มาเขียนในหนังสือราชการหรือจดหมายต่างๆนะคะเอกสารสำคัญต่างๆนะคะอ่ะส่วนภาษาเขียนหมายถึงอะไรนะคะภาษาเขียนหมายถึงภาษาระดับแบบแผน เป็นแบบเป็นแผนนะคะหรือภาษาระดับทางการนั่นเอง นะคะอ่ะมาดู นะสรุปแล้วก็คือว่าทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะสามารถใช้สื่อสารโดยวิธีพูด หรือโดยวิธีเขียนก็ได้ นะคะบางครั้งเรานะคะสามารถเขียน นะ โน้ตหรือจดหมายให้กับเพื่อนนะคะอาจจะเป็นโน้ตสั้นๆแต่เราใช้ภาษาพูดในการเขียนก็ได้เช่นกันนะคะหรือเราจะใช้ภาษา เขียนมาเป็นภาษาพูดก็ได้อย่างเช่นการกล่าวสุนทรพจน์อย่างเงี้ยนะคะกล่าวรายงานการประชุมอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้ภาษาเขียนนะคะออกมาเป็นวาจาให้เป็น ถ้อยคำที่น่าฟังนะคะตามโอกาสสถานที่ต่างๆเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะคะลงไปอีกนะกล่าวคือนะคะเราอาจจะสรุปแล้วนะคะเราอาจจะ พูดเป็นภาษาเขียนก็ได้หรือเราอาจจะเขียนเป็นภาษาพูด ก็ได้ นะคะไม่ fix นะไม่ fix นะคะอย่างที่ครูพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ดูอีกนะคะ อ่ะตัวอย่าง แต่ละบ้านควรทำบัญชีให้รู้ว่าเดือนหนึ่งหนึ่งเห็นไหมคะ เดือนหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นภาษาอะไรภาษาพูดนะคะมีรายรับและรายจ่ายเท่าไหร่ นะเราบอกว่าเท่าไหร่ นะเป็นภาษาพูดแน่นอนแต่ถ้าเราจะเอาประโยคนี้นะคะมา เขียนนะคะมาทำเป็นการภาษาเขียนนะเราจะพูดว่าอย่างไรเราจะเขียนว่าอย่างไรนะแต่ละครอบครัวควรทำบัญชีให้รู้ว่าแต่ละเดือนมีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ เห็นไหมคะเท่าไหร่กับเท่าไหร่ นะคะเดือนเดือนหนึ่งนะเดือนเดือนหนึ่งนะคะ ความแตกต่างเห็นนะเห็นนะเห็นนะคะ นี่คือภาษาพูดนี่คือภาษา พูดหรือเขียนก็ได้ใช่ไหมนะคะเราอาจจะพูดให้มันเหมือนกับภาษาเขียนก็ได้ก็จะน่าฟังมากขึ้นนะคะเป็นทางการมากขึ้นนะลูกนะ มาดู การใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนนะทีนี้นะการเลือกใช้ภาษาพูดหรือภาษาเขียนนะคะผู้ใช้ภาษาต้องพิจารณาอันนี้แหละสำคัญเรานำไปใช้นะขึ้นอยู่กับนะสถานการณ์นะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือตามความประสงค์ของผู้ใช้ภาษา หรือสถานภาพของผู้ใช้ภาษาและผู้ฟังนะคะและระดับความสัมพันธ์กับผู้อ่านหรือผู้ฟังเป็นสำคัญ นะคะว่าเราพูดกับใคร เราใครเป็นคนฟังเรานะคะเราควรจะใช้ภาษาพูดแบบไหน นะคะหรือต้องใช้ภาษาเขียนมาพูดหรือเปล่านะลูกนะ เข้าใจนะคะมาดูตัวอย่างนะกรณีใช้ภาษาพูดนะคะ เมื่อ นะ เราจะใช้ภาษาพูดจริงๆเลยเนี่ยนะคะไม่มีภาษาเขียนมาปนเนี่ยนะเราพูดคุยกับเพื่อนได้ ค่ะเพื่อนกับเพื่อนคุยกันไม่ต้องเป็นทางการไม่ต้องเอาภาษาเขียนมาพูดนะคะ หรือพูดกับพ่อแม่ นะเขียนบันทึกไดอารี่อย่างเงี้ยส่วนตัวของตัวเองนะคะเราอาจจะพูดเขียนเป็นภาษา พูดก็ได้นะคะเขียนข้อความสั้นๆฝากให้พี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ภาษาพูดเขียนก็ได้ นะคะ มาดูอีกนะคะกรณีใช้ภาษาเขียนทีนี้นะคะ ใช้ภาษาเขียนพูดหน้าชั้น รายงานหน้าชั้นนะจะต้องพูดยังไงนะคะคงไม่มีใครพูด คำไม่สุภาพหรือเอาภาษาพูดมาพูดหน้าชั้นเรียนต่อหน้าคุณครูต่อหน้า เพื่อนๆนะคะและผู้ใหญ่หลายๆคนอะไรเงี้ยนะคะพูดในที่ประชุมอันนี้แน่นอนนะคะเราต้องใช้ภาษาอย่างเป็นทางการในการพูดนะคะกล่าวสุนทรพจน์อันนี้ ต้องเด็ดที่สุดเลยนะคะครูชอบฟังมากการกล่าวสุนทรพจน์นักเรียนไปลองหาดูนะลูกหาฟังดูนะว่ามันจะขนลุกเหมือนครูไหมนะคะ การพูดสัมภาษณ์เมื่อสมัครงานนะหรือไปศึกษาต่อนะเขาอาจจะสัมภาษณ์เราเราจะต้องใช้ภาษาเขียนมาพูดนะคะ เขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่ นี้ก็ต้องใช้ภาษาเขียนนะคะเขียนข้อความสั้นๆถึงครู อันนี้ก็เช่นกันนะ ตัวอย่างเหล่านี้เป็นต้นนะลูกนะ เพิ่มเติมเสริมความรู้กันนิดหนึ่งนะคะในนิยายนะคะในหนังสือนิยายหรือเรื่องสั้น หรือนวนิยายนะคะเมื่อ ตัวละครพูดคุยกันนะผู้แต่งมักจะใช้ภาษา อะไรคะ ภาษาพูดนะคะในบทสนทนาและอาจเขียนเลียนตามเสียงที่พูดก็ได้นะคะโอะเอ๊ะ ก็ต้องมีอุ๊ย นี่เธออะไรอย่างเงี้ยนะจะใช้ภาษา พูดมาเขียนให้คนอ่านได้อรรถรสนะคะให้คนอ่านได้รู้สึกสนุกสนานในการอ่านนะคะไม่ซีเรียสไม่เป็นทางการนะคะอย่างเช่น รู้งี้ฉันไปหาเขาที่บ้านซะดีกว่า เวลาเขียนก็จะเขียนรู้งี้รู้งี้เลยนะรู้งี้จะเอามาเป็นภาษาเขียนไม่ได้นะคะนี่คือภาษาพูดแต่เอามาเขียนเป็นนิยายเป็นเรื่องสั้นในบทสนทนานะลูกนะ นะคะแต่ถ้า จะเอาภาษาพูดเนี่ยมาเขียนนะ จะต้องเขียนอย่างไรเอามาฟังนะรู้อย่างนี้เห็นไหมลูกเมื่อกี้รู้งี้ รู้อย่างนี้ฉันไปหาเขาที่บ้านเสียดีกว่า นะอันนี้พูดแบบเป็นทางการนะคะเอาภาษาเขียนมาพูดนะลูกนะ อ่ะมาดูภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะมีคำจำนวนหนึ่งนะคะมักออกเสียงไม่ตรงกับรูปที่เขียน ให้ถ่ายว่าคำนั้นคือคำว่าอะไร บางคนเคยใช้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งมีคำจำนวนหนึ่งมักออกเสียงไม่ตรงกับรูปที่เขียน นะคะได้แก่คำที่มีความหมายและ ได้แก่คำที่มีความหมายเป็นคำถามเช่นนะคะเช่นหรือเขียนว่าหรือ แต่ออกเสียงเป็นหรือ โหล เหรอ จะมีเหรอ จะมีหรือ จะมีเหรอ นะคะแต่เขียนหรือจะมีหรือ ไม่พูดนะเขาไม่นิยมเอามาพูดกันนะคะหรือใช้เขียนดีกว่านะคะ อย่างไร นะอย่างไรเมื่อกี้มีแล้วเมื่อกี้นี้อย่างหรือนี้อะไรเงี้ยนะคะออกเสียงว่ายังไง ไง นะ เป็นไง เป็นยังไง นะคะถ้าจะเป็นภาษาเขียนก็ต้องอย่างไร นะคะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ เท่าไร ให้ทายจะต้องบอกออกเสียงเป็นเท่า ไร ค่ะเท่าไร อันนี้ราคาเท่าไหร่แม่ค้า นะคะถ้าจะเขียนก็เท่าไหร่ตามโจทย์คณิตศาสตร์เห็นบ่อยนะคะเป็นราคาเท่าไหร่นะคะ ไหม ใช่ไหม ออกเสียงเป็น ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ไหมมะนะคะ อันนี้คือภาษาพูดนะ ที่ออกเสียงไม่เหมือนกับรูปที่เขียนนะคะ มาต่อนะคะคำและสำนวนก็มีนะคะที่ใช้ภาษาพูดมักมีคำลงท้ายนะคะแสดงความรู้สึก เจตนา หรือว่าแสดงทัศนะบางประการนะคะเช่น นะ ก็ไม่รู้สินะ นะ สิ ละ ฮะนั่นเองนะคะ มักมีคำลงท้ายอะไรนะ ก็ไม่รู้สินะ อะไรนั่นน่ะ <laughs> ก็ไม่รู้สิอะไรอย่างนี้นะคะ คำเหล่านี้ไม่ปรากฏในภาษาเขียนเลยจำนะไม่ปรากฏในภาษาเขียนเลยนะคะไม่มาใช้ในการเขียนเลยนะอย่างยิ่งเลยล่ะนะคะ โดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะนะคะคำอธิบายหรือคำบรรยายจะไม่มีนะนะสิ ละ <laughs> นะคะ ต่อนะคะแล้วก็คำในภาษาไทยยังมีคำลงท้ายอีกกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งแสดงความสุภาพในการพูดให้ทายคำนั้นคือ คำลงท้าย ผู้ใหญ่มักดุประจำทำไมไม่มีหางเสียงนั่นก็คือครับนะขา คะ ค่ะ จ้า จ้ะ นะฮะ <laughs> อันนี้นะเป็นหางเสียง ขอบคุณครับนะคุณครูขานะคุณครูคะ นะอะไรคะ นะขอบคุณค่ะนะอะไรจ๊ะเหล่านี้เป็นต้นนะคะ และคำลงท้ายอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่แสดงความไม่สุภาพ ไม่ควรพูดนะถ้าไม่จำเป็นคำไม่สุภาพอย่าเอามาพูด ไม่น่าฟังนะ ไม่น่ารักนะคะอ่ะเช่นคำว่า ยะ ยะ วะ วะ โว้ย <laughs> อันนี้นะคะอ่ะคำลงท้ายทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ ไม่ปรากฏในภาษา เขียนนะคะ เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ ไม่มีใครเอามาเขียนนะลูกนะ อ่ะจบลงไปแล้วนะคะ ภาษาพูดและภาษาเขียนนะ ฝากกดติดตามช่อง Teacher Jeab ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเรียนและไม่เข้าใจนะคะ ให้ไปดูตามหนังสือได้นะคะ ในบทเรียนในหนังสือเรียนวิวิธภาษาชั้นม.1 นะคะ เนื้อหาต่างๆที่ครูนำมาสอนในช่วงโควิดนี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะได้ทบทวนและเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะ และครูจะมีแบบทดสอบให้ทำด้วย เก็บคะแนนด้วยนะคะ งั้นแล้ววันนี้พบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บุยบุย